สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์เป็นการเร่งด่วนเลยนะคะในส่วนของ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะค่ะก็มี แจ้งด่วนจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนขอแจ้งเลื่อนการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกไปก่อนเพราะฉะนั้นในวันนี้ วันนี้ที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็ขอ เอ่อนำเรื่องนี้มาประชาสัมพันธ์ให้กับทางท่านที่ ปกติที่จะได้รับเงินอุดหนุนตามโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะค่ะเดือนนี้ เดือนนี้เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินยังไม่เข้านะจ๊ะกรมกิจการเด็กและเยาวชนขอเลื่อนการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดออกไปก่อนค่ะหากมี การกำหนดวันจ่ายเงินค่ะทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดทำไมถึงได้เลื่อน ออกไปนะคะค่ะในส่วนของกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะแจ้งสาเหตุการเลื่อนจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดออกไปก่อนนะคะซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ค่ะท่านก็รับทราบปัญหาพร้อมเร่งหาแนวทางแก้ไขนะคะค่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดค่ะทางท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะค่ะท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะค่ะถึงเหตุผลการเลื่อนเบิกจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดค่ะ เนื่องจากผู้มีสิทธิ์ที่ได้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนมีจำนวนมากเกินกว่าที่จะประมาณการไว้ค่ะทำให้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ได้รับจัดสรรไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอต่อการเบิกจ่ายให้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีสิทธิ์ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทางพม.เองจึงจำเป็นต้องขออนุมัติงบกลางเพิ่มนะจ๊ะค่ะเพื่อให้เพียงพอเพื่อให้เพียงพอกับวงเงินที่จะต้องใช้เบิกจ่ายทั้งหมดในเดือนกันยายนค่ะซึ่งจำนวนประมาณ หนึ่ง พันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านบาทเศษนะคะค่ะสำหรับการจัดสรรให้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีสิทธิ์ค่ะได้ลงทะเบียนไว้ประมาณ สองจุดสาม ล้านคนค่ะซึ่งงบกลางที่ขอเพิ่มผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีหรือครม.ผ่านการอนุมัติจากครม.แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะแต่เนื่องจากเป็นครม.รักษาการ เนื่องจากเป็นครม.รักษาการจำเป็นต้องเสนอผ่านคณะกรรมการการเลือกตั้งก็คือกกต.ก่อนค่ะ ค่ะต้องผ่านกกต.ก่อนเสนอกลับมาที่ครม.อีกครั้งจึงจะสามารถเบิกจ่ายได้ ซึ่งเรื่องผ่านกกต.แล้วค่ะช่วงนี้เรื่องผ่านกกต.แล้วแต่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านครม.ชุดใหม่ค่ะขณะนี้เรื่องทั้งหมดอยู่ในวาระการพิจารณาของครม.ชุดใหม่แล้ว ค่ะซึ่งทางท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะท่านก็ได้รับทราบปัญหาแล้วและพยายามพิจารณาที่จะเร่งหาแนวทาง แก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดนะคะ ค่ะต้องในส่วนนี้นะคะทางท่าน ค่ะทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะท่านก็ได้รับทราบปัญหากันเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะและเข้าใจถึงความเดือดร้อนของกลุ่มเป้าหมายค่ะแล้วก็จะเร่งค่ะจะเร่งการดำเนินการในการพิจารณาเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาค่ะแล้วก็จะเสนอต่อครม.ชุดใหม่ค่ะในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะค่ะก็นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้รับทราบกันนะคะค่ะทาง กรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะก็ได้ อธิบายนะคะค่ะก็ได้แจ้งเหตุผลใน ในส่วนที่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทำไม เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดในเดือนนี้ทำไมถึงไม่เข้านะคะค่ะก็สำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟังหรือท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะก็ผ่านคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะค่ะผอ.น้อยเองค่ะมีเรื่องไหนที่เกี่ยวกับทางสิทธิประโยชน์ต่างๆที่จะได้รับค่ะก็จะนำมาประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบกันนะคะค่ะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ